รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมพบกันเป็นวันแรกกับรายการธรรมะคู่บุญค่ะ รายการส่งเสริมพระพุทธศาสนาที่จะชวนคุณผู้ชมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพุทธศาสนิกชนอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ในช่วงแรกวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักหลักธรรมง่ายๆที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันในช่วงธรรมะเพื่อนใจค่ะ
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้ชมตั้งแต่เช้าๆ พบกัน ก็นำเรื่องดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมคือถ้าหากว่าเรานึกถึงเรื่องอะไรดีๆ ตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ยมันก็จะดีไปเรื่อยๆนะ คิดก็คิดแต่เรื่องดีๆ แล้วพยายามพูดเจอกับใครทักทายคนแรกๆก็พูดคุยแต่เรื่องดีๆ แล้วก็มีจิตคิดช่วย ทำแต่เรื่องดีๆต่อกัน ถ้าคิดดีแล้วก็พูดแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ทำแต่เรื่องดีๆแล้วก็รับรองดีแน่นอน ฉะนั้นเช้าวันนี้ก็ขอทุกท่านมีความดีติดตัวกันไป ติดใจอยู่แล้วก็สร้างความดีกันไว้ และสิ่งที่จะฝากกับท่านผู้ชมว่า นอกจากเราสร้างคุณงามความดีแล้วเนี่ยเราต้องทำคุณงามความดี คือมีเมตตา มีกรุณาตอนนี้ต้องมีกรุณาแหละคือสงสารเพื่อนเพื่อนร่วมโลกของเรา ที่ประสบ แผ่นดินไหว นะธรณีพิโรธหรือธรณีวิบัติอะไรก็แล้วแต่ละ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกที่ไปไหวบน เทือกเขา หิมาลัย ทำให้ความเคลื่อนไหวของโลกนี้เห็นชัดเจน ผู้อยู่อาศัยใกล้ๆที่เราเรียกกันว่าประเทศเนปาลนี่ สั่นคลอนแตกดับ แล้วก็ผุพัง ล้มตายกันจำนวนมาก ทำให้คิดถึง เกิดกรุณาธรรมคือสงสาร เราจะไปช่วยเหลืออย่างไร บางคนเมื่อ สามสี่ วันผ่านมาก็บอกว่าน้ำจะหมดแล้วเนี่ยเรายิ่งคิดสงสาร แล้วก็ ทำไงบ้างอาหารก็จะหมดแล้วก็ยิ่งคิดสงสาร ก็เลยระดมกัน โดยมีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ มหารัชมังคลาจารย์ประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช ประมุขสงฆ์แห่งประเทศไทยได้มีบัญชา ให้ท่าน เจ้าคุณพระเทพเจ้าคุณพระพรหมสิทธิ์ ประธานผู้ปฏิบัติ หน้าที่ดูแลพระสงฆ์ในต่างประเทศ ได้ร่วมระดมพลกับคณะสงฆ์พระผู้ใหญ่ที่เห็น มีกรุณาธรรม ได้ไปช่วยกัน ช่วยกันบริจาคปัจจัย บริจาคสิ่งของกันไปช่วย เป็นธรรมะที่เราสมควรได้ได้ช่วยกัน ได้ได้ปฏิบัติกัน พอได้ช่วยไปแล้วส่งไปแล้วเนี่ยอย่างที่วัดนาคปรกเนี่ยมีพระเณรเป็นชาวเนปาลหลายท่านก็เรียกท่านมาถามมาพูดมาคุยว่าเป็นยังไงบ้าง ครอบครัวเป็นยังไงโยมพ่อโยมแม่เป็นไงบางท่านบอกว่า บ้านสี่ห้าชั้นเหลือสองชั้นพัง บางบ้านบางท่านก็บอกว่า บ้านอยู่ในป่าขาดการติดต่อ ไม่รู้เป็นตายร้ายดีบางท่านก็บอกว่ามีความทุกข์หลายอย่าง ฉะนั้นเราก็เลยต้องช่วยอาตมาก็ ช่วยสนับสนุนไปก่อน และบางท่าน จะรีบกลับไปแล้วก็มียามีอะไรก็ฝากไป ยารักษาโรคยาแก้ไข้แก้ป่วยทั้งหลาย ยา แผนโบราณฉบับ แผนยาไทยเราทั้งหลายก็ให้ไป ยาสมัยใหม่ก็แบ่งกันไปช่วยกัน เมื่อช่วยไปแล้วก็ดีใจและก็ปัจจัยเป็นสิ่งสำคัญ ให้ช่วยกันและขณะนี้เราก็ยังรวบรวมกันอยู่นะช่วยกันอยู่ทางรัฐบาลท่านก็ช่วย ทุกคนต่างก็ร่วมกันช่วยพระสงฆ์ท่านก็เป็นผู้ที่ มีน้ำใจอยู่แล้วก็ต้องทำเป็นแบบอย่าง พาญาติโยมฉะนั้นญาติโยมที่ชมวันนี้เนี่ย ติดต่อไปที่วัดนาคปรกได้ยังส่งทัน ยังจะนำไปเพราะอาตมามีส่วนร่วมในการช่วยในกิจการนี้โดยตรง ได้ได้ร่วมกันทำเพราะเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์เรา เมื่อเพื่อน มนุษย์เกิดแก่เจ็บตายได้รับความทุกข์ เราก็เกิดความสงสารคือกรุณาธรรมเราก็จะได้ช่วยกันทำงานนี้ ส่งเสริมงานนี้ เป็นการปฏิบัติธรรมในทางด้าน ความกรุณา แล้วเราจะเป็นการสร้างฐานที่ดี สร้างจิตที่ดี สร้างสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในจิตใจ ลูกหลานของเราหลายคนตัวเล็กๆเห็นภาพก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ก็มาถามจะช่วยยังไง ก็เอามาบริจาคกัน บางคนมีเสื้อผ้ามาอาตมาก็ส่งไปบ้างแล้ว แล้วก็บางคนก็มี อาหารก็มาก็ส่งไปบ้างแล้วปัจจัยก็เตรียมส่งซึ่งทางกรุงเทพทางเนปาลก็มีท่านเจ้าคุณพระเทพโพธิวิเทศ ที่เป็นประธานพระสงฆ์อินเดียเนปาลอยู่ทางโน้นและก็ท่านมหาสุพจน์ ที่ท่านอยู่วัดไทยลุมพินีได้ช่วยกัน ดังนั้นเราก็มาร่วมช่วยกันงานนี้ เป็นการคิดเรื่องดีๆทำแต่เรื่องดีๆกันแต่เช้าๆวันนี้รายการธรรมะเพื่อนใจได้พบกับท่านผู้ฟังมาเห็นว่าพอสมควรแก่เวลาจำเป็นต้องจากท่านผู้ชมไปก่อนขอพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอความสุขสวัสดีจะมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านขอเจริญพร
ศีล สมาธิ ปัญญา ถือว่าเป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนาค่ะ หากมีศีล สมาธิก็จะเกิดง่ายยิ่งขึ้น และสมาธิก็จะเกื้อกูลให้เกิดปัญญานะคะ เราไปเรียนรู้เรื่องนี้พร้อมๆกันในช่วงตามรอยธรรมค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับผู้รับชมรับฟังทางทีวีช่องห้าทุกทุกท่าน วันฉัตรมงคล ก็คือวันที่ห้าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นวันพระบรมราชาภิเษก ในรัชกาลที่เก้าสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์ไทย ในรัชกาลที่เก้า ถือว่า พระองค์ เป็น ร่มเกล้าของชาวไทย เป็นพระอาทิตย์ในกลางวันเป็นพระจันทร์ในกลางคืนของชาวไทย ทำให้คนไทยนั้น ได้ถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์อย่างล้นพ้น พวกประสบนิกรไทยโชคดี ที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ทั้งพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ ที่พวกเราอยู่ใต้ร่ม พระบารมี ของพระองค์นั้นได้รับความร่มเย็นเป็นสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ทั้งนี้ทั้งนั้น เป็นพระมหากษัตริย์ไทย องค์เดียวที่ ได้ดำเนิน พระจริยาวัตร เพื่อพระสกนิกรของพระองค์อย่างแท้จริง วันนี้จะพูดถึงเรื่องสุขของแผ่นดิน เมื่อพูดถึงเรื่องสุขของแผ่นดินแล้วมันเป็น ความหมายที่กว้าง ก็พูดแบบกว้างๆก่อนว่าคำว่าสุขของแผ่นดินแผ่นดินจะเกิดความสุขได้ก็ต้องคนในชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ทั้งสามเหล่านี้ จะต้องปฏิบัติ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และหน้าที่ ที่เรามีเราเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่ หน้าที่ของความเป็นสามีภรรยา หน้าที่ของความเป็นลูกเป็นพี่เป็นน้อง หน้าที่ของความเป็นเพื่อนบ้าน หน้าที่ของความเป็นครูบาอาจารย์หน้าที่ของความเป็นอปต.เป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่า เป็นอธิบดีเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทุกคนต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ถ้าหากว่าทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์มีการคดโกงคอร์รัปชัน นั่นคือเราทุจริตต่อหน้าที่และถือว่าเป็นคนทำลายประเทศชาติ นั้นก็ฝากไว้ว่าความสุขของแผ่นดิน จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อหน่วยหน่วยงานทุกหน่วยงานได้ทำหน้าที่ของตนเองได้สมบูรณ์ แล้วทางศาสนาก็เช่นเดียวกัน ทางศาสนาก็จะต้อง พระสงฆ์องค์เณรก็จะต้องเดินตามหลักวิถีธรรมวิถีพุทธก็คือศีลสมาธิปัญญา เดินตามพระวินัยของพระพุทธเจ้า อย่าไปนอกคอกนอกลู่นอกทาง แล้วอย่าไปต้องไปผิดแล้วก็ไปอ้าง ว่าไม่ผิด อันนี้มันไม่ได้หรอก การไม่สำรวมไม่ระวัง ยังไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ ฉะนั้นก็จะต้องไม่ทำชั่วก็นั่นคือศีลสัพพปาปัสสะและจะต้องทำแต่คุณงามความดีก็คือตัวสมาธิแล้วก็ทำจิตใจให้หมดจดผ่องแผ้วคือตัวปัญญา ฉะนั้นนี่แหละจึงบอกว่าความสุขของแผ่นดินจะเกิดได้ทุกหน่วยงานนึกถึงว่า หน้าที่คือชีวิตแม้น้อยนิดควรรักษาหน้าที่นั้นสำคัญกว่าหน้าตาหน้าที่พาชีวิตรอดและปลอดภัย ขออำนวยอวยพรท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่าน ท่านมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะเยี่ยมเยือนที่วัดสระแก้ว ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้ายากจน สองพันสามร้อยหกสิบ กว่าคน ท่านจะนำข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบายเครื่องเขียนเครื่องกีฬา นำไปแจกจ่ายเป็นการแบ่งปัน กับเด็กด้อยโอกาสให้เขามีโอกาสให้เขามีสติปัญญา ก็จะ เป็นที่น่าสรรเสริญน่ายกย่องขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งให้ทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังและอุปถัมภ์รายการ และอุปถัมภ์วัดสระแก้วขอให้ทุกคนคลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกภพทุกชาติมีดวงตาสดใสดวงใจเบิกบานโดยทั่วกันขอเจริญพร
ผลแห่งปัญญาจะทำให้เราอยู่บนเส้นทางแห่งความสงบสุขแห่งความไม่ประมาทได้ตลอดไปค่ะ และสำหรับในช่วงเสียงธรรมจากมหายานในวันนี้เราก็มีธรรมะดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ
อามิตาพุทธ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่รับชม รายการเสียงธรรมจากมหายานช่วงพิเศษอยู่ณขณะนี้นะฮะ เสียงธรรมมหายาน เป็นรายการออกจากวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอยู่ที่ตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ตอนนี้เรามีกิจกรรมสำคัญ ที่จะเกิดขึ้นที่วัดแห่งนี้ญาติโยมที่รับชมเนี่ย จะต้องเตรียมปากกาแล้วก็เตรียมกระดาษไว้พร้อมจดนะฮะ เพราะเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของท่าน ถ้าพูดถึงงานสร้างมรดก สร้างมันต้องสร้างให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า นะฮะสร้างเล็กสร้างใหญ่มันก็คือการสร้างเหมือนกัน แต่ถ้าสร้างใหญ่แล้วสำเร็จ แล้วเกิดประโยชน์กับผู้คนได้เป็นรูปธรรมงานสร้างนี้หายากในประเทศไทย แล้วก็หายากในชีวิตของพวกเราทั้งหลาย งานสร้างองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรกวนอิม เป็นงานสร้างที่เป็นสื่อแห่งการช่วยเหลือผู้คนบนโลกมนุษย์ใบนี้ ญาติโยมทุกท่าน เราเคารพนับถือในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดถึงองค์พระแม่กวนอิม องค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมนั้นช่วยให้ญาติโยมหลายคนที่เคารพนับถือในร่ำรวย ช่วยให้หลายคนที่ระลึกถึงท่านเนี่ยเจริญรุ่งเรือง มามากต่อมากแล้ว ในวันนี้ญาติโยมที่เคยขอพรองค์พระแม่กวนอิมก็ดีใครที่เคย ได้ ได้ยินได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระแม่กวนอิมก็ดี หรือแม้แต่คนที่ได้ยินแม้แต่คำว่ากวนอิมอยู่ณขณะนี้ก็ดี ขอให้ท่านนะฮะ ได้เข้ามาร่วมกันสร้าง งานชิ้นนี้ให้เป็นมรดก ถวายเป็นโพธิสัตว์บูชาต่อองค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิม นะเพราะฉะนั้นญาติโยมหลายท่านที่กำลังทำการค้า ญาติโยมหลายท่านที่กำลังเจ็บป่วย ญาติโยมหลายท่านที่กำลังประสบกับทุกข์ในครอบครัว หรือว่ากำลังประสบทุกข์อะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจนั้น แน่นอนครับ เราทำบุญเราก็หวัง นะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับบุญกุศลจะช่วยเหลือเรา แน่นอนการไหว้พระไหว้เจ้าพวกเราก็ล้วนปรารถนาว่าอยากจะให้ท่านเนี่ย โปรดปรานเราบ้าง ในทางพระพุทธศาสนามีพระโพธิสัตว์ พระองค์เนี้ย ที่ มีเมตตากรุณาที่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนให้พ้นทุกข์การสร้างองค์อวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์เนี่ยเป็นงานสร้างชิ้นใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใน ช่วง ตั้งแต่ มีเมืองไทยมานะอันนี้ถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุด เป็นปางเสวยสุขหรือว่าปางนอน ญาติโยมที่ต้องการความสุขเรามาเอาบุญใหญ่ด้วยกัน อาตมาต้องการทองเหลืองตอนนี้สี่สิบแปดตัน ทองเหลืองเอ่อก็ไม่ใช่ว่าถูกทีเดียว สี่สิบแปดตัน นะฮะตันหนึ่งก็ หนึ่งพัน กิโล นะ หนึ่งพัน กิโลถ้าญาติโยมมีศรัทธา ที่อยากจะถวายองค์พระแม่กวนอิม หนึ่งโยมสามารถเอาทองเหลืองมาบริจาคเองได้ นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ทองเหลืองเครื่องอะไรทองเหลืองต่างๆที่โยมมีนะเอามา ถวายได้สองหากแม้นว่าแม่ ยกมาก็หนักไม่สะดวกเลยก็ร่วมเป็นจตุปัจจัย กับทางวัดเนี่ย ซื้อเป็นทองเหลือง นะฮะทองเหลืองเนี่ย ก็กิโลหนึ่งก็ตกประมาณสองร้อย นะร่วมกับทางวัดนะรวมค่าช่างค่าอะไรแล้วอยู่ประมาณสองร้อย ก็ ถ้าจะทำทั้งทีนะถ้าทำได้คราวนี้โยมก็ทำสักร้อยกิโลหรือพันกิโล นะก็สามารถที่จะทำได้โยมก็ลองคูณกันดูนะ ถ้าถ้าจะทำเป็นตันก็ หนึ่งพัน กิโลคูณสองร้อยอันนี้คือหนึ่งตัน แต่ถ้าถ้าทำหนึ่งร้อยกิโล เอ๊เกิดมาในชีวิตนี้ก็ไม่เคยทำบุญอะไรใหญ่ๆขนาดนี้นะฮะหนึ่งร้อยกิโลนะหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยแล้วก็คูณสองร้อยเข้าไป นะครับหนึ่งร้อยกิโลคูณสองร้อยนะฮะ ก็จะออกมาเป็นหนึ่งร้อยกิโลแล้วเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ยังไงโยมก็ลองคูณกันดู องค์พระแม่กวนอิมหล่อคราวนี้ เป็นวาระสิ้นจบโครงการ หล่อสองส่วนส่วนพระพักตร์กับส่วนพระวรกาย นะฮะส่วนพระพักตร์นั้นใช้ทองคำถึงเก้า เก้ากิโล ทองคำเก้ากิโลนั้นจะปิดงบเดือนมิถุนายนนี้จะปิดแล้วใครทันก็ทันใครไม่ไม่ทันก็ไม่รอ นะฮะเพราะมีญาติโยมที่พร้อมที่จะ อุ้มช้อนขึ้นมาแล้วแต่อาตมาบอกว่ายังไม่ให้ให้เปิดทางให้ญาติโยมได้ร่วมกันเต็มที่ก่อนถ้าขาดเหลือเท่าไหร่โยมใครที่จะปิดท้ายอันนั้นอาจารย์ก็ยินดีที่จะให้แต่ในช่วงนี้ขอให้ทุกคนได้ร่วมกัน ปิดยอดทองคำนะฮะสามสิบมิถุนายนนะโยมนะ สามสิบมิถุนายนแต่วันนี้ทองเหลือง อยากได้ทองเหลืองสี่สิบแปดตัน จะถวายหล่อองค์พระแม่กวนอิมนะครับ วาระนี้เป็นวาระสิ้นจบโครงการหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หก เก้าที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ย ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หก เก้าแล้วก็ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด แปด ญาติโยมมาดูที่วัดได้เลย เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะโยมมาโยมก็จะได้เห็นศรัทธาของผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาร่วมที่จะหล่อองค์พระแม่กวนอิมเพื่อจะได้เป็นสื่อแห่งการช่วยเหลือผู้คนในยุคปัจจุบัน ก็ขอเชิญทุกท่านนะเราไม่ใช่ไหว้แล้วขอพรอย่างเดียวแต่เราขอบารมีท่านมาช่วยเหลือผู้คน หล่อคราวนี้ วาระสุดท้ายและคือวาระสิ้นจบ วาระสำเร็จโครงการนั่นเอง วาระสำเร็จโครงการนี้องค์พระแม่กวนอิมองค์นี้จะสร้างเสร็จหรือไม่ ก็อยู่ที่ศรัทธาสาธุชนที่ชมอยู่ นะอาจจะชมอยู่วันอาทิตย์วันนี้โยมก็ชวนกันในวันนี้โยมไปสวดมนต์สวดพรที่ไหนไปทำบุญที่ไหน ให้เอาประโยคของอาตมาไปพูดต่อนะบอกว่ามาหล่อองค์พระแม่กวนอิมปางเสวยสุขนะเป็นปางนอนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจะหล่อวาระสุดท้ายสิ้นปีนี้จบแล้ว ยี่สิบแปดธันวาปิดโครงการเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปเนี่ยเดือนนี้ที่เราโยมกำลังดูอยู่เนี่ยนะถึงเดือนธันวาคมยังมีเวลาอยู่ไม่กี่เดือน รับเจ้าภาพเพียงสี่สิบแปดตันนะทองเหลือง รับเจ้าภาพเพียงสี่สิบแปดตัน ตันละเท่าไหร่นั้นโยมคูณดูหนึ่ง หนึ่งร้อยกิโลขออภัย หนึ่งพัน คูณสองร้อย หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งพัน ตันคูณสองร้อยบาท นะเป็นจำนวนจุตุปัจจัย ถ้าโยมพอไหวไปชวนกันมาเป็นสายบุญหลายๆคณะ แล้วรีบโทรศัพท์เข้ามาบาวรณาบอกกับทางวัดไว้นะเราจะได้ล็อก อ่ะเราจะได้ล็อกไว้ให้ นะว่าโยมชื่อนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหนจองไว้หนึ่งสายยังไงนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้รับพรจากองค์พระแม่กวนอิมนะอวโลกิเตศวรกวงอิมหุกโจ้ป๋อเพ่งอังเฮงเฮงเฮงบ่วงสือเฮงโปโปเกาเซงขอองค์พระแม่คุ้มครองทุกท่านด้วยเถิดเจริญพรอมีถอฝอ
ในช่วงเช้านี้มีบุญมาบอก ขอแนะนำโครงการดีๆที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาค่ะ หากเราทำดีเพียงละเล็กละน้อย แต่ทำต่อเนื่องไปนะคะ ผลบุญก็จะส่งผลถึงผู้กระทำทั้งในภพนี้และภพหน้าค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่โอกาสได้ชมรายการ ธรรมะคู่บุญ อยู่ของเช้าวันนี้ ก็เป็นครั้งแรกโอกาสแรกที่ได้พบกับญาติโยมทั้งหลาย ก็แน่นอนละ ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือคำสั่ง ธรรมะคือคำสอน ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เรียกว่าธรรมะก็คือคำสอนในพระไตรปิฎก มีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นส่วนของ พระวินัยปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน เป็นส่วนของสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน เป็นส่วนของอภิธรรมปิฎก สี่หมื่นสี่พัน ด้วยกัน สี่หมื่นสองพัน รวมกันแล้วก็ได้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เรียกว่าธรรมะ แน่นอนละท่านทั้งหลายธรรมะต้องคู่กับบุญ บุญคืออะไร บุญคือความสุข ความปิติ ความยินดี ในสิ่งที่เราทำสิ่งดีๆให้แก่ชีวิต แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้แก่บุคคลอื่น ทำสิ่งดีๆให้แก่แผ่นดิน ก็เป็นบุญเป็นกุศล ถ้ารายการจะเรียกรายการธรรมะคู่บุญ ก็คือธรรมะคำสอน ปฏิบัติตามคำสั่งคำสอน ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็จะเกิดบุญเกิดกุศล เกิดความดีความชอบความงามให้แก่ชีวิต เกิดความร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มเงาของพุทธศาสนา ภายใต้ร่มเงาของคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง วันนี้อาภาพได้ อยู่ที่พุทธยานมาฆบูชานุสรณ์ ซึ่งตั้งที่หมู่สาม ตำบลศรีกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก งานการก่อสร้างพุทธยานมาฆบูชานุสรณ์ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่า เริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในโหมดสมัยที่พุทธศาสนาครบ สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เรียกว่าพุทธจยันตีนั่นเอง งานการก่อสร้างก็ดำเนินการมาด้วยดี อาศัยจิตศรัทธาประสาทะจากท่านทั้งหลายใกล้บ้างไกลบ้าง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำงานการก่อสร้างก็เป็นไปด้วยดีนั่นเอง มาถึงปัจจุบันนี้ ทางพุทธยานมาฆบูชาสอนจังหวัดนครนายก ก็จัดโครงการใหญ่ขึ้นมาก็คือการสร้างอุโบสถ เพื่อจะบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ ทำไมมาภาพจะกล่าวเช่นนั้นบูชาพระคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าได้ตั้งใจแล้วว่าจะสร้างเสร็จภายในเก้าเดือน ก็ได้ปรึกษาช่าง ช่างก็บอกว่าเสร็จครับ หมดแล้วนี้เสร็จภายในเก้าเดือนแน่นอน นับตั้งแต่รากฐานจนถึงเรียบร้อยเนี่ยใช้เวลาเก้าเดือน ท่านทั้งหลายได้อาศัยท้องของผู้เป็นแม่หรือผู้เป็นมารดา เรียกว่าเป็นอู ได้อาศัยนอนเนี่ยในท้องของท่านอยู่เก้าเดือน มีโอกาสได้สร้างโบสถ์บูชาพระคุณท่าน ที่เราอยู่ในท้องท่านเก้าเดือน ก็สร้างโบสถ์เก้าเดือนบูชาพระคุณท่านเนี่ย ก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าท่านผู้ก่อกำเนิดเกิดชีวิต ท่านให้ชีวิตให้การเลี้ยงดูให้การศึกษาและทรัพย์มรดกมา อยู่ก็ต้องเลี้ยงกายท่าน ทำอะไรที่มีความทำอะไรถึงดีๆให้แก่ท่าน จากไปก็ต้องเลี้ยงวิญญาณท่านก็คือทำบุญ อุทิศกุศลไปให้แก่ท่าน ดังที่ได้กล่าวมาว่าอยู่ก็เลี้ยงกาย จากไปก็เลี้ยงวิญญาณ เพราะนั้นอุโบสถที่พยานมาฆบูชาสอนนี้เนี่ยจากนี้ไปอีกประมาณไม่เกินห้าเดือนท่านทั้งหลาย ก็จะสำเร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญที่ทางพุทธศาสนากำหนดบุญหลักใหญ่ไว้สี่ประการด้วยกัน หนึ่ง บุญจากการฟังเทศน์มหาชาติ สอง บุญจากการทอดผ้ากฐิน สาม บุญจากการสร้างโบสถ์สร้างพระประธานและสี่บุญจากการบวชพระบวชลูกชายให้เป็นพระในพุทธศาสนา บุญใหญ่ท่าน ใครได้เกิดมาในชาตินี้ ได้ได้ทำบุญใหญ่สี่ประการดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ได้บุญอย่างยิ่งอย่างที่หนึ่ง บุญจากการฟังเทศน์มหาชาติเนี่ย โบราณกล่าวใครจะฟังเทศน์มาจบ ภายในหนึ่งวันเนี่ยแม้ตายไปก็ไม่ตกนรก หรือประการที่สองบุญการทอดกฐิน การกฐินเป็นบุญใหญ่เป็นเป็นมหาปฐมบุญและเป็นบุญใหญ่ บุญที่สามคือการสร้างโบสถ์สร้างพระประธานก็ถือเป็นบุญใหญ่ แล้วก็บุญที่สี่ก็การบวชลูกชายให้เป็นพระในพุทธศาสนาก็เป็นบุญใหญ่ของชีวิต ฉะนั้นในข้อที่สามคือการสร้างโบสถ์ถ้าเป็นบุญใหญ่นะ อาจจะภาพมีข่าวดีไอ้เขาจะมาบอกญาติโยมก็จะหาว่ามีบุญดีๆไม่มาบอกกัน โยมก็จะเพิ่งเบื่อหน่ายเดี๋ยวเขาจำนองว่าทำนาปูกัดเข้าวัดพระไถไม่ใช่อย่างนั้นโยมเรามาบอกบุญกัน ให้โยมญาติโยมทั้งหลายสนับสนุนในสิ่งดีๆให้กับชีวิต แล้วชีวิตเราเริ่มต้นนี่ก็เพิ่งพ้นจากสงกรานต์มาไม่เท่าไหร่ นะไม่เท่าไหร่มาแล้วก็ถือว่าเพิ่งจะเริ่มศักราชใหม่ทั้งปีมาแม่แล้วเนี่ยนะก็ทำสิ่งดีให้แก่ชีวิต ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ท่านมาวันอาทิตย์นี้ไม่สะดวกนะ ก็มาถ้าสะดวกก็มาเลยนะจับข่าวก็มาเลยถ้าไม่สะดวกก็อาทิตย์หน้า ก็มากันนะตอนนี้ก็ที่นครนายกก็อุดมสมบูรณ์ฝนฟ้าตกแล้ว น้ำตกเสการนองรองวังตะไคร้ เคยกุดานประการชวนก็อุดมสมบูรณ์ในน้ำแล้วท่านมากันมาเที่ยวกันมาได้อาหารตาได้อาหารปากได้อาหารใจกันแล้วก็มาตั้งใจนะ ตั้งใจมาที่พุทธยานมาฆบูชานุสรณ์เพื่อที่จะมามาสนับสนุนทุนในการสร้างอุโบสถเก้าเดือนบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ด้วยท้องท่าน เสร็จแล้วได้บุญกุศลในความดีแล้วก็ไปแวะต่อที่ไหนที่พุทธอาทิอุทยานพระพิฆเนศเทพแห่งปัญญาเทพแห่งความสำเร็จไปขอพรท่าน ใน เพื่อในอุทยานพระพิฆเนศมันจะมีมีสิ่งดีๆหลายอย่างท่าน ก็ไปศึกษา ก็ไปไหว้นมัสการก็จะเกิดเป็นสรรพสิทธิมงคลแก่ชีวิตเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง ถ้าจะจะสอบถามเส้นทางการเดินทางก็ดีหรือจะรับอุปถัมภ์ในการเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์จะเป็นหน้าบานกันทัวร์จอพระประกาสุปฐุมสต่างก็ไม่โทรศัพท์ท่านทั้งหลายศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หก เก้า เจ็ด สี่ขอเจริญพร
ก่อนจากกันวันนี้นะคะเราขอฝากมงคล สามสิบแปด ประการไว้ให้คุณผู้ชมนั้นได้ปฏิบัติเพื่อความสุขและความเจริญค่ะซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้ให้พุทธศาสนิกชนทุกคนร่วมปฏิบัติค่ะ มงคลที่หนึ่งไม่คบคนพาล ใบไม้ที่ห่อหุ้มปลาเน่าย่อมต้องพลอยแปดเปื้อนเหม็นเน่าไปด้วยฉันใด ผู้ที่คบคนพาลก็ย่อมต้องพลอยเสียชื่อเสียงติดความเป็นพาลเดือดร้อนเสียหายไปด้วยฉันนั้น กลับมาพบกับเราตีสี่ครึ่งของทุกวันอาทิตย์นะคะทางททบห้าค่ะสำหรับวันนี้นั้นรายการธรรมะคู่บุญขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ